สองคนโลด เงาใหญ่ทุกคนเอ้ย งัดก็มีลง ฮ้อน เปิดตัวหัก
โอ้ย
เออ โถ่
แม่ต้นบุเอาตามดงตามเล่าโหใหญ่
ต่อ นี่ เฮ็ด <laughs> พวกแหน่ได้ล้มได้ โอ้ มีแต่หัวเยอะๆ ทั้งหมดตัวนี้ จักมาหุง นี่ ของกินก็ประมาณนี้ทุกคน นี่ ตำมะฮุ่ง แกงปลานิล แนวกับผัก ผักสลัด เอา ทักทายสบายดี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน มาพบมาพ้อกับบ่าวยาอีก พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มางดงัดมันต้น ก่นมันต้นอีกได้มื้อนี้ได้ แต่ว่ามื้อนี้นี่ อาจจะหกแน่นะ สวนนะมื้อนี้นะ เพราะว่าเปลี่ยนสวนแล้วมื้อนี้ ไปสวนใหม่เลยๆ ทุกคนเอ้ย มีแต่ป่าหญ้าอันนี้ทั้งหมดนี่นะ โอ้ น่าเหลืองหกนะ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำเดียวทุกคน แต่ว่ามามื้อนี้หลายคนอยู่ได้มื้อนี้ได้ ห้าหกคนพุ้นละ นี่ทางเฮากะ ปะโคก โคมปะหกปะเหล่าเฮารถก็ได้ พุ้นละ ทางทีมงานก็อยู่ในพุ้นละ บ่อนกูคนก่นมันต้นก็ได้ ก่นมันต้น ไม้งัดกัดบักหนักๆ นะ
แค่เดี๋ยวนี้
มันบาย ไม่ได้ ขึ้นง่อยรถ
ใช่ ขึ้นไม่ได้
เจาะเจาะไว้ อึ๊บ พาดเถอะ หักบ่ละ โห บักใหญ่ ทุกคนเอ้ย นี่ หัก ไปทางเลยเด้เนาะ ไปที่ไหน
ตัวนี้นะก็ดึงไม่ได้ไร
เบิ่ง ลองเงาที่สองก่อน มันละดึงได้อยู่บ่นี่
หน้าหูหน้าหญ้าของมึง
บ่ฮักใครแน่โหใหญ่โหยาว ปาดทุกคนนี่ มันโหใหญ่โหยาวนี่นะ
มึงแน่มาโหยมึงแน่ ตั้งกระเดอยู่
ก่นมันตามปะฮกปะเล่านี่จะอยู่บ่อนไผ่บ่อนล่าวนะทุกคนนะ ไปน้ำเดียวไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บ่อนอันละเงาอันละชองแล้วก็ ทางไปตามปะฮกปะเล่านี่ละนี่ ผู้หนึ่งก็อยู่หัน ผู้หนึ่งก็อยู่หันแล้วก็ไปผู้นี้สองคนทุกคน ตามฮกปะเล่านี่ได้เอิ้นหาเดียวได้อย่ากินน้ำกินในก็ได้ เงานี่ก็น่าจะหัวใหญ่อยู่ทุกคนนะเบิ่ง เดี๋ยวขุดมันก่อน มันอันนั้นมันเป็นมันเก้าทุกคน เป็นมันเก้าอัน ที่เห็นปีแล้วนี่นะมันนั่น บ่ได้ก้นมันนะ <laughs> ยอด <laughs> บ่เป็นอันนั้นโอ้ย
ลงโลด
กองความทุกคน เบิ่งขุดมันก่อน
พูดอีกความอีก
เฮาเอาเสียม ขุดพอได้อัน บ่อนซ่อนไม้ลง เดี๋ยวเอาไม้งัดบัดนี้ทุกคน เงาใหญ่เลย <laughs> ว้าตัวยืน ลงบ่ มาสวัสดีมา สองคนโลด เงาใหญ่ทุกคนเอ้ยงัดก็มีลงห้วน เปิดตัวหัก
งัดมันขึ้นอยู่ว่างัดมันลงโลด
เอางัดไปนั้นลงดิ มันต้นนะมันมีขึ้นไม้นะมันมีลง
เออแกเนี่ยมัน
ปอดทุก พ่อมีขึ้น เงาบักใหญ่ เงาละล้อเงาละล้อ ผู้งัดก็งัด ผู้อันขุดก็ขุดทุกคนเอ้ยนี่ ตามหกปลาเหล่านี่ละ เหยียบปะกับพี่พ่อปะได้มันหกใหญ่ทั้งเบิด เช็ดเช็ดเอ้า นี่เงานี่บ่น้อยๆเงานี่ก็ได้
กล้าไว้เลย
มีใหญ่ปะเลย โอ้ เนาโดจะพ่อเลย
ใหญ่อยู่
ก็มีเนาใช่ป่ะเบิ่งเอาสองคนขยมกันยัง มีจะขึ้นละ
มันเป็นหัวไหม้เลยเนาะ
พอ ตัวเป็นที่ได้เนาะ โอ้ใหญ่อะไร แต่ว่านั้นมาละ มันต้นนี่โหใหญ่คักเลยทุกคนเอ้ยนี่ มาตัวสำแข็งสำคา พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันต้นนี่ นี่ โอ้
ตัวนี้ก็ใหญ่ได้เนี่ยเอ้ย
เงานั้น กำลังขุดอยู่เงานั้นก็ได้
เด้อเด้อ
เอา ลองมึงดูมาชิเยอะช้ำเลอเงานี่
ทุกคนโอ้โหนี่นะ
โอ้
ร้อนไหม
ตัวนี้ก็ช้ำแข็งช้ำขาเนี่ยมาแล้ว
น่ะหาช่อยไปเนี่ยนี้ที่
โอ้ว้าวถูกแล้ว
น่ะนี่
เบิ่ง <laughs> มันต้นหัวใหญ่ทุกคนโอ้
นักนะนี่
ตั้งนั้นกะ
ได้มันต้น
ไปทางไหน
ใหญ่มันบ่ซื้อตัวนี้ใหญ่แบบนี้
โอ้เอาไปน้องพู เบิ่งเดี๋ยวลุ้นมึงเดี๋ยวทุกคนนี่
อึบ
โหใหญ่คักกะลีเงานี่
โหใหญ่โหยาวเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เออโท
ไม่ต้นบุเอาตามดงตามเล่าโหใหญ่
ต่อ นี่
ช่ำแข้งช่ำขา
โอ้ช้าง
แม่แม่ก็ว่ามันชงกันนะชงมีดีพอดีได้ไม่นุ้งเลย
เฮงสวยแล้วทุกคน วันนี้ชิมาหา เนี่ยอยู่ได้กินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้ววันนี้ได้
จับจับจับ
นี่เมนูเนี่ยเริ่มเมนูมันนี่เหรอ
เอาลงเอาลงค่อยลงค่อยลัน
แกงฟ้าตำหุ่ง
อะไรนะชุ่มแห้งแล้ว จับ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 
คำชุ่มหรือคำหวานนี่
กลางกลางกลาง
ไอ้ จะเขาอยู่พอนะ
โอ้เอ็ดเพิดอยู่นั่นนะ
รุดมา น่าตายน่าตาย
จักมาหุ่งกับ ทิมน้ำ
เป็นสิได้เนาะ
ตามแก้วได้แต่นี่คือตามกับมึงนั่นนะ
ปลาตัว ปลานิ่นพี่น้องเอ้ย
จากกินตีได้
ต้มปลานิ่น พดบล็อกบล็อกบล็อกอยู่เดี๋ยวนี้ก็ได้
ซื้อเมื่อกี้ดีป้าพ่องมาเนี่ย
เป็นไง
แซ่บแล้ว พอจะพอดี
เดี๋ยวรถเนี่ยขึ้นตัวไม้กับคนเลี้ยวพอดี
เอาตอนนี้ก็ ตักตำหุ่งพี่น้องเอ้ยเริ่มท่ายตอนตำ
ปึ้งไปแล้วไปแล้วก็ ยังขานี่แหละกับไม้
ตำแล้วก็แซ่บ
เด็กคัน ให้โค้งไงกินนี่
ตำหุ่งกับเครื่องกับซ้ำ
โอ้ยเวลาเรื่องเวลาไม่ถึงพากระตุกเหลายมือ
ตักอีบ่นี่ก็แม่
ไอ้สองถ้วยบ่
แล้ว มาเที่ยวหาซื้องานหมออยู่
ได้สามไปชมไหม
สองถ้วยละ
สาม
สามก็
มากมาจองกำคันเลี้ยวพอรุดมือพอดีรถแล้วก็เห็นทางแล้ว
นี่ ต้มบนเลยแกงอันนี้นะ
นี่เพื่อหายเลยรถ
แกง
แกงปลานิ่น
เข้าไปเล่าหายหมู่ขาย เนี่ยญาติจับกองนั้นนะครับไป
หาเป๋ามาปู
ปลานิ่นตัวใหญ่ๆ
เป็นนั่นแหละ
ปูไม่ใครเล่าไม่ใครมา
จบไปจบไป
ได้โดมแล้วเราพื้นนั้น
นี่ แหละบ่อนอยู่บ่อนกิน
มันป้าได้บ่เข่งเนี่ยเราเอาเฮงมันเอาเข่งเอาเข่ง มาออกเข่ง
เอาเข้านะติ๊กเข้านะเจ้า
นี่ ของกินกับประมาณนี้ทุกคนนี่
กับปั้นข้าวได้ตัวของนะ ปั้นข้าวก็แล้วพี่ตาย
ตำมะฮุ่งแกงปลานิ่น
เอาอ้อเชิญนะนะเชิญทองจากเชิญ
ว่ามือแลนก็ไม่นะเฮาเล่าธรรมดาเฮาว่ามือแลน
แนวกับ ผักสลัด
นะอามาดูนะนะ
มันเพราะว่าแลนโลดขี้โคยมันโลดไหม
มาแล้วกินข้าวเนอะ
กันนี้อย่าเฮาเลย มาอีกล่ะกันนี้งะบินไปจนพ
อ่านี่เขาได้กระปุนกะ
ยุนกันเฮากองสิดอก
เอารถกระปุนมาจับเอารถ
แนวมัน
นี่
อ้าวบ่
นี่มาอยู่มุงเบิกเนาะ
นี่ที่เขาก็อยู่ไกลไหม
เนี่ย
จกมาจกมา
จก จก
น่า เลี้ยงช้าง
นะกินกันนี่
นั่นโหยโหย
น้ำไม่มาหรอกปุนกะ
หืม เดี๋ยว
เยอะนี่
เขารู้เขาเนี่ยพวก
เยอะยาก อิ่มหมดเลย
อ้าว
อิ่มเลยจกน้ำมันนี่แหละ
อีแคท ท่านโคตรกับน้องโคตรแดนโคตรแดนนะตาเขาพอคนนั้นแต่ละทีคนไปไปดิ
กินน้ำเช้าก็ได้
อุดไม่เลย
ตำมาห้องนะ
โอ้ย
น้ำข้าวปุ้นนั้น
เนื้อกับพ่อเชื่อโซ่
ชิมมุทานไปเลยชมบอกกระปุนนะ
พูดไว้ว่าเนี่ย
ขอบคุณนะ
เป็นเรื่องแป้งมัน น่าเดิน
เอาไปเท่าแป้งเหรอบ้านนี้กับบ้านนี้กัน
นะ
ขอบคุณนะ
เขาก็แต่มันมีคักแบบได้แป้งแล้วล่ะ
แต่ว่าเนี่ยมันจะคำบ้างนะ ตัวทางพอดีนะโก้หันแล้วตุ่งตุ่งไป
ได้ป่ะ
มีท่านจะแมวก็โอ้นะอยู่
ท่านเนาะ
ความน้อย
เราก็อัดประตูแล้วครับ
แมวกาแลนปะตะเฮินพนักเขาท่องที่จัก แมวกาฮอดโกโก้ของพุ่นฮอดพุ่นแล้ว
เจ้า เจ้าความ คุณนาเนี่ยจะไปโทษเขาได้เนี่ย เมื่อจะมาเมื่อเขาต้องการจะไปไกลวิตาแล้วเขาจะได้ก็โทษน้ำเมาอันนี้
ไปน้ำกระปุนเช่ได้
มีเพื่อก็ตามมีเขามาสร้างกระปุ้นบอกจะได้เขิงของเขาบ่โทษโลกกูมือนะ อยู่เชื่อกระยาที่เรื่องกระยาโทรหาแล้วก็มาโลดอันนั้นได้ อันนี้ น้อยอยู่
ก็จกมากเลยนะ
เดี๋ยวเดิน ที่ประตูนะ
มาบ่
เจ้าละ
ก็มีโหยเหิงแล้วก็ที่เมื่อมันน้อยมันใหญ่แล้วก็โหกันแป๊บแป๊บแป๊บ
ลูกบาวันเนี่ยเอ้ยลูกบาวันแล้วก็ อียุงน่ะมาแต่ดินเฮินจะอ้อมพ้นแล้วก็โหแดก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  คือกับปุ๋ยนี่มันว่ากิ้งลุ่มลุ่มไป
โอ้ชื่อว่าโหสีเดี๋ยวสมมือสีนี่
ขอบคุณขอบคุณ
หัวจะเจ็บก็โห
หัวเด้อ มันเดี๋ยวไปแก้ถึงมันนะ ว่าแล้วโน่เขาอีก
โหโน่กว่าเก่าสุดตรงนี้ละ
โอ้โหร้านนี่ครับ
มันก็ร้านแพงละ
คนจ้างคนมาแอะมันนี่นะหลายคนแท้ยัง
เพราะ นะคะนี่คือร้านเท่าไหร่ไปเจออีน่ารู้อีน่าในบ้านน้ำมันแห้งร้านกันนี่
หลายคนมาเชื่อพบจัน
ทางปีแล้วปีมือฮือหายนะกับลูกนี้เอาน้ำเนี่ย
ขนมจีน
มาน้ำกินเมื่อเร็วเปล่าน้ำกินแช่ธรรมดาเลย
ตัว
เขาอยู่นี่มานี่ก็เอาน้ำนี่กินพระนะจ๊ะ อยู่นี่ทางจิ้งหู้แล้วขอจะพระนั่นนะไม่โน่น
ขอป้านขอแม่สวานบ้าง
แต่เขามีมาพิตาว่าไม่ตะว่า
ตัว
นี่มันจ้างตั้งหาก
เขาโน่มไม่ได้กินน้ำเถอะ
ยาวมา อะไรเลย
ยาแล้วหน่อย มันตีนนี่
ดูเล่นี่จะมั่วจัดปีนี้เนาะปีนี้เปิดเลยเนาะ ปีแล้วนี่ปีกายนี่ดูเล่มัดปีแล้ว
เปลี่ยนเพลงละ
เพลงนั้น
เพลงคือว่าปีนี้ไปได้นั่นเด้
เรือวะ เออไปเลย
ก็ร้อยเดี๋ยวนี้นั่น กับมันลอยไม่มานั้น เพลงผู้ชายทำไม่นั่นก็
สองใจสองทางงั้น
เออลอยไม่มา ทักเจ้าสามี
กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเอ้ย คนมันต้นขึ้นรถแล้วบัดนี้ นี่ก็หนขึ้นหลายเติบละ เต็มรถไว้อยู่แล้วเพราะว่าโหมันใหญ่ดีนะ โอ้ทางทีมงานก็ ไปเก็บอยู่พุ่นละ เอาเก็บเฮาบัดนี้เก็บเชือกกระถังหามมาได้ตัวนี้ เพราะมันถังใหญ่นะตัวนี้นะ นี่ แบะกับผู้เดียวก็เต็มแห้งเติบแล้วตัวนี้เฉย เก็บเสื้อกระสอบ แบะผู้แบะกระสอบก็ได้ผู้แบะกระถังก็แบะ โอ้ ต่างเดียวเนาะกับมือนั้นเนาะ <laughs> เอาอย่างมือนี้เชื่อคือว่าน้อยนึงก็โชดหดพี่ลา โหใหญ่ โหใหญ่ดีทุกคนนี่ บึงโหเลยก็มีแต่โหใหญ่ๆทั้งหมด ມີງໍຂຶ້ນກໍໄດ້ ອັນນັ້ນນະຈອດ. ຕ້ອງລົດຄວັດລົດຂາເຕີບ. ໄດ້ລະ. ມັນຫົວໃຫຍ່ມາແລ້ວບາດນີ້. ເຮັດ <laughs> ພວກແໜໄດ້ລົມໄດ້. ໂອ້ ມີແຕ່ຫົວເຍີະໆທັງໝົດຕົວນີ້. ໂອ້ຍ ຫົວໃຫຍ່. ເກັບ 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 ເກັບ.
ໂອ້ຍ ເອົາລະບໍ່ນີ້ມາກິນເນາະ.
ຫຼາຍຄົນແລ້ວໄວຢູ່ດອກ. ໂອ້ ແບະອັນໃຫຍ່ມາລະ. ໂອ້ ຕົວນັ້ນແບະນະ.
ໂອ້ ຈະໄດ້ມີແພ້ລະ.
ອ້າວ ໂຫ ໄດ້ນ້ອຍໜຶ່ງກະ ມີຈະແພ້ລະ.
ໂອ້ ມັນຈະແພ້ລະ.
ໂອ້ ຊອບພໍດີແບະຈະເຈີຫຼຸດມືລະ. ຂຶ້ນບ່າ. ໂອ້ ແບະຜູ້ດຽວລະບາດນີ້. ໄປ ເຍີຍໆ ບາດນີ້ ເລັ່ງງານ ຕາເວັນກໍຈະຄ່ຳລະ. <laughs> ທັງແບະທັງຫຍັງແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫົກປາເຫຼົ່ານີ້ລະ. ວ້າວ ເອົາຂຶ້ນອີແພ້ລະ ໂຫໃຫຍ່. ແພ້ລະ ເກັບ ເກັບ ເກັບ. ໂຕ ເຕັມລົດໄວເຕີບນີ້. ໂອ້ຍ ໂອ້ ໄປລະ.
ໝົດແລ້ວບໍ່?
ໄປ ໄປເອົາຕົວໜ້າພວກເຮົາ.
ยังหลายอยู่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย นี่เดี๋ยวนี้ก็โหใหญ่ลายอยู่ได้โหเดี๋ยวนี้ โหใหญ่ใหญ่ทั้งหมด
หมดบ่เนี่ย
บ่หมดดอก
บ่มืดเลย
ก็ตัวใหญ่คักเลยทุกคนนี่ พอดีได้สองคันนะทุกคนนี่ คันนี้กับคันนั้นคันนั้นจะได้หลายเลยมอกมันยาว บัดนี้ จะได้ขอตัวขับรถก่อนนะบัดนี้นะ ระวังมือกะไม่ได้ถ่ายดอก พุ่นละมือเอามันลงพุ่นละยังได้ถ่ายอีกพี่น้องเอ้ย ออกก่อนละคันนั้นก็ได้ โอ้
แรกเลยเนาะ โอ้โหกว่านะ
เดินทางมาฮอดแล้วทุกคน ฮอดบ่อนเอามันลงละถือว่าค้ำนะมื้อนี้นะ รถนะฮะกำลังเอาลงแต่รถอยู่มันต้นก็ได้ นี่ เอา โอ้ เอาตัวนี้อีกนี่ โอ้ตัวนี้แล้วหัวใหญ่หลาย เมื่อมันย่อตัวนี้จะก็มีแพ้ช้ำ
เอ๊ะแต่ย่อนะก็ยังไม่ได้
หัวใหญ่อะไรนี่นี่ ประมาณนี้ทุกคนนี่ ถือว่ากองใหญ่เติบนะ โอ้ มันต้นก็ถือว่าเอาลงแล้วแล้วทุกคนบัดนี้ เอาสันกาคลิปนี้ก็ สิได้เอาส่ำนี้เลยทุกคนเลย ก็ขอขอบใจทุกการติดตามรับชม คลิปหน้ามาพบกันใหม่อีก